สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้ามาชมรถไถหน้าร้านค่ะ พอดีทางร้านเราเก็บงานเสร็จหลายคันค่ะ คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า L4508 DI คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 เล่มเอกสารครบค่ะ สวยๆเดิมๆเลย ได้ยางใหม่ 4 เส้น อุปกรณ์จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานบุกค่ะ เปิดราคาขายที่ 265,000 บาทค่ะ พร้อมใช้งานเลย แถมเบรกคู่หลัง แถมเบรกคู่หลัง 1 คู่ค่ะ ถ่วงล้อค่ะ สวยมากค่ะลูกค้า 45 DI คันนี้ เสียงเฟืองท้ายแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ แม่ค้าเก็บงานจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยค่ะ ทางร้านเราพร้อมเก็บงานมาให้ลูกค้าด้วยค่ะในราคา ที่แม่ค้าแจ้งไว้เลย 265,000 บาท เก็บงานฟรีค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า L3608 ทางร้านจะมี L3608 อยู่ 2 คันค่ะ ปี 53 เท่ากันเล่มเอกสารครบ พร้อมเก็บงานสีให้ทั้งคันค่ะ แล้วก็เก็บงานจุดรั่วซึมให้ด้วยนะแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาททั้ง 2 คันค่ะ 285,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินหน้าผานพวนตาช้างทั้ง 2 คันเลย ช่วงนี้ทางร้านจะมีเวลาเก็บงานให้ลูกค้าเยอะค่ะ เพราะว่ารถยังไม่ติดจองสักคันเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจรถไถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ แวะชมแวะเทสที่ร้านเลย เรามีเวลาเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เก็บจุดรั่วซึมให้ด้วย ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้ 285,000 บาท ทางร้านเราไม่เก็บเงินลูกค้าเพิ่มนะคะ เก็บงานให้ลูกค้าฟรีค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถค่ะ โทรสั่งจองแม่ค้าออนไลน์ได้ค่ะ ส่งมัดจำขั้นต่ำ 10,000 บาท ส่วนที่เหลือเก็บปลายทางได้เลย ทางร้านเรามีหน้าร้านจริงค่ะ ไว้ใจเชื่อใจได้ค่ะ แล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าจริงค่ะ เก็บจุดรั่วซึมให้ด้วย ลูกหมากลูกปืนค่ะ ซีลสีล้อ อันไหนหลวมไหมคะ ก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า L4508 DT ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 52 กำลังทำสีหลังคาให้ค่ะ กำลังพ่นสีหลังคา คันนี้อุปกรณ์จะได้เป็นมีดเดินหน้าผานพวนตาช้างค่ะ คันนี้สีเดิม นะคะเปิดราคาขายอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาท อุปกรณ์ก็จะได้มีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะ สวยเดิมค่ะ สีน็อตก็สวยค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านเราก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถมือหนึ่งด้วยนะคะเพิ่งมาลงร้านค่ะ ก็คันนี้ก็จะเป็นผานขุดมันมือหนึ่งค่ะตา CBI ค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ ใส่รถไถรุ่น L ได้ แล้วก็มีผานยกล่องจะเป็นใบ 22 ค่ะตา CBI เหมือนกัน เหล็ก หนาทนทานค่ะรุ่นนี้ ผานยกล่องอ้อยล่องมันค่ะลูกค้าไหมคะเปิดราคาขายอยู่ที่ 17,900 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาไม่แพงมากค่ะลูกค้าเป็นมือหนึ่งทั้งสองเลย นะคะเพิ่งมาเอาลง เอามาลงร้านเมื่อวานนี้ค่ะสดๆร้อนๆเลย ผานขุดมัน ขุดมันขุด ผานยกล่องอ้อยล่องมันค่ะตัวนี้ ใบ22ค่ะ คันต่อมาค่ะเป็นรุ่นยันม่า ค่ะ15 แรงม้าค่ะอยู่ร้านจะมี 352T แล้วก็ 352T EX ค่ะ ไม่มีเล่มทั้งสองคันเลยไหมคะพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยค่ะพร้อมส่งเลย เปิดราคาขายที่ 175,000 บาทค่ะ 175,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวยๆเลย พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ รุ่นยันม่า35 แรงม้าจะเป็นเกียร์ขับเคลื่อนที่พวงมาลัยค่ะเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยนะคะลูกค้า คันต่อมาค่ะคันต่อมาเป็นรุ่นยันม่า EF 393T 39 แรงม้าค่ะเครื่องยนต์3สูบคันนี้อุปกรณ์จะได้มีดด้านหน้าผานพวน CMT เลขเอกสารครบ เปิดราคาขายอยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ 275,000 บาทค่ะคันนี้ สีใหม่ๆสดๆค่ะสีเดิมค่ะ แล้วก็จะมีรุ่น คูโบต้า B2420 ด้วยนะคะเพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะ นี่ค่ะ B2420 แม่ค้ากำลังล้างค่ะสวยมาก คันนั้นจะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ เดี๋ยวนะคะผานรุ่น B ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะผาน B ค่ะแม่ค้าเพิ่ง เก็บงานสีให้เสร็จนี่ค่ะผ่านของ B 2420 จะได้เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผ่านพวนตาช้างค่ะ แล้วก็จะเป็นผ่านของ36แรงม้าแล้วก็ผ่านของ45แรงค่ะ นะคะเก็บงานสีให้ทุกคันทุกชิ้นเลยค่ะ ค่ะสนใจรถไถมือสองสภาพดีโทรสอบถามแม่ค้าได้เลย 098-2601158 ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ลูกค้าท่านใดหารถไถในราคา 100,000 กว่าบาทไม่เกิน 285,000 บาทค่ะแวะที่ร้านเลยร้านเรา ขายรถไถมือสองสภาพดีแล้วก็พร้อมเก็บงานให้ลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าเอารถออกจากร้านพร้อมไปใช้งานเลย ค่ะวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถ ที่เก็บงานให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งเลยเพียงเท่านี้ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นเพื่อเป็นกำลังใจแม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ